เจอกล้วยแล้วพี่น้อง ฮอยใหม่คือฮอยเก่าเนาะ ตั้งเรียน โดนครับผม หลังนี้โดน โดนนะจ๊ะ โดนนะจ๊ะ เธอจ๊ะ เธอจ๋ากรู ตัวใหญ่ๆ ให้มันเห็นชัดๆ ทีเด็ด ปูเผา ว่าจะมีตัว บ่รอดพี่น้อง <laughs> บางหมายก็รอดอยู่ ก็ดีกว่าอย่างอื่นแหละครับผม ถือว่าเป็นเหยื่อที่ดีกว่าอย่างอื่นเลย หน้านี่ นี่ครับผมใส่ข้างฮูเลยนี่ เรียนอยู่แถวนี้ เพีย โอ้ย ฮูมันอยู่นี่ พี่น้อง นะ ฮูบักใหญ่เลย หาทางมันแล่นอีกก่อน โอ้ย มันอยู่พี้เลยนี่ หกคักพี่น้อง เข้าไปใส่ทางในบ่ได้ดอก ต้องใส่ทางนอกเอาครับ เพราะมันแล่นอยู่ แล่นอยู่ทางใน ฮูหนึ่ง โอ้ อยู่หกคัก ไป ขอใส่ก่อน วางหม่องใดได้ก็สิวางแหละครับเนี่ย หาหม่องใส่ยาก ลุย เจอกล้วยแล้วพี่น้อง ฮอยใหม่คือฮอยเก่าเนาะ <laughs> กล้วย รอยฮอยตีนก็ใหม่อยู่ดอก ปากกล้วยเลยครับผมหลังนี้ อลังการงานสร้างหมายนี่พี่น้อง งามแฮง โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งก่อน กระปูเหมือด ครับเหลือแต่หลังดีดบ่ค่อยดี เมืองทางพี่น้อง อู้ยงามแฮง ไม้นี่ ทางเรียนเพีย เต็มเลยน้ำไห้นะ เพียพี่เขาใส่กลับไว้ คุณน่ะขวยขุดไม่ไหมพี่น้อง นี่กลับ นี่ใส่ซี่หาหลังหนึ่ง ขี้ดินแดงๆเลย คุณน่ะ ขวดไม่ไหม กลับหนึ่งสอง สาม มันเรียนเต็มเลยนี่ สามสี่ห้า เอ้ยห้วยเรียนจน ทางเหลี่ยมหมดพี่น้องครับ กลับเฮา เมืองได้แบ่ง คนอีกหลังหนึ่งอยู่คน ทางเรียนมึงพี่น้องที่ใต้มึง ทางเรียน น้ำผักบ่ สิใส่บ่วงอยู่ ใส่กลับเลยใส่บ่วงนั้นเลยนี่ ใส่หลัดไว้เลย เพื่อ หาลังเทือบ่วงบ่ถือก เห็นว่าเขากลับ ใส่บ่วงรัดไว้ งามแฮง ยางมาบักไก่ โอ้โห อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ อีกแล้วครับวันนี้ หมายใหม่เราสามหมายหมดเลย ย่างหาใส่อยู่นี่ ใช้บ่วงรัดไว้ซื้อได้พี่น้องเด้อ หาลังเทือนบ่เขากลับครับ ไปครับผม ขอใส่บ่วงอีกก่อน ทางงามแฮง อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอน ไม่หลับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับ หมายบักอย่างงามพี่น้อง อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ <laughs> เป็นยังไงมาลุ้นกันเบิ่งมายามหมายสุดท้ายที่เขาใส่เลย มองที่ เป็นตาเถียกแล้วครับพี่น้องครับ ฮึคือซื่อๆอยู่ <laughs> โอ้ยมันจะหมด เหยื่อกระปู ทำไมเธอถึงไม่เอา ที่มีคนมาใส่ก่อนเลยบ่นะ ใหม่ๆซิงๆอยู่นะอุ้ยเลียนอยู่ครับ มันเลียนอยู่พี่น้องนี่ พันบ่วงอยู่นี่ บ่ถือก มันบ่เข้ากลับ หมดแดง พันบ่วงอยู่ บะกลับบ่เข้าครับ กลับบ่เข้าเลยพี่น้อง เป็นสิ เจอบ่วงสิ บ่วงใส่ ลัดไว้ซุหม่อง ปื๊ดบ่เอาเสย บักงามแมว บ่วงบ่แลน โอ้โห บ่เอาครับ งามๆบ่เอาเลยครับพี่น้อง เหี้ย มาเงึดแท้ล่ะ โอ้ยกระปูย่างดีไหม หรือจะเอาลูกดอก หรือเธอจะเอาลูกดอก <laughs> มาสั่นยิงเอาซะบ่ บ่วงกับว่าเรียน หมายคือบักย่างงามเนาะ โอ้ยคิดน้ำหมดคืนเอารถ แต่ละกลับเฮา จังไดบ่เข้าพี่น้อง ผมมาเงืดแท้ เยื่อกับปูย่างดีไหมเอา บ่เข้าครับ นั่น หลังนี้ก็บ่เข้า เอ้ยบ่เข้าจักหลัง บ่เข้าจักหลังเลยครับ เงือดแต่เนาะบาดนี้ หมายยังจังเนี่ยหมายนี่ <laughs> กลับบ่เข้าเลยแบบนี้นะ เออ กลับหกหลังบ่เข้าจักหลัง ขวยขุดใหม่ๆนะ ที่เอาบ่วงมาใส่เนาะมื้อแลง ใส่บ่วงอย่างเดียวเลยพี่น้อง เจอบ่วง บ่ยอมเข้ากลับ เออ หมายบักงามบ่เข้าพอโตดอกนี่แหม เหยื่อกับปูอย่างดี ศูนย์เท่าล่ะ เจอบ่วงตัวแบบนี้ ไปครับผม ลุยต่อ โอ้ หลังนี้ย่างมาบักไกล หลังเดียวครับ ใส่อยู่ปากขวย พี่น้อง เฮ้ย หมายงามๆบ่ถืก อู้ ดีดอยู่ เขาดีดบ่ถืกครับผม พี่น้อง โอ้ย กะปูไปใส่ละ ดีดแบบใดเนาะนี่ กะปูก็หาย ไปอีกหลายหลังอยู่แล้วครับ หมายแรกที่เขาใส่ กลับขึ้นไปเอารถกัน หมายนี้ต้องเจอบ่วงถล่มมันมื้อแลง ล้างแค้นมันให้ได้เลย จัดบ่วงเต็มที่เลย มา ลุยต่อครับ หมายที่สาม สามหมายอยู่เนี่ย บ่ทันได้ได้จักโตอยู่พี่น้อง มาลุ้นกัน หม่องหกๆ ทางบ่ดี ก็ถืก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย เสียดายกะปูเด้ บ่เก็บเอาดอก เอามีอีกอยู่ กะปูอะ โดนครับผมหลังนี้โดน โดนนะจ๊ะ โดนนะจ๊ะเธอจ๊ะเธอจ๋ากรู ตัวสวย ตัวสวยครับผม นี่ โอ้โหตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้โหบอกแข็งพี่น้องครับ เบิ่ง นี่ ต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ กรู จะรอดจากเงื้อมมือดำคุลูคีรีคู่นี้ไปได้จังไหน ตัวงามเลยครับผม บ่เขาการข้อกับเขากลางตัวเลยเขามาเลิกเจอ หมายงามๆต้องเจอบ่วง บ่หน่อยเด้อครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับผมเป็นแผงเหรอ ขึ้นแผงแล้วครับ แผงขึ้นแล้ว โอ้โห หนึ่ง เฮ้ยหลังนี้หาย หาย หายแบบนี้ก็โดนสิครับผม โดนจ้ะ โดนนะจ๊ะปากขวยผมบอกแล้ว ที่เด็ดนี่เลียงหลังไปเลยที่จ้ะ เงา <laughs> อันนั้นเด้ออันนั้นเด้อ โอ้ ใส่หลงหลงบ่ถือ โคกๆหน่อย เจอบวงมองหัน สองจ้ะ หลังนี้ โดนไหมเอ่ย บ่โดนครับผมบ่เอา เกินมาตรฐานเราแล้ว แค่นี้เราก็พอใจแล้ว สองแต้ม <laughs> บ่ได้ไม้แหลกพี่น้องครับ ไม้งามๆบ่ถือ โล่งเกินไปบ่ ไม้แรกโล่งเกินไปผมว่า ไม้ที่พยายามที่แรกว่าหัน โล่งโพด หรือบ่เขา หลังหนึ่งยุแกนี่ โดนไหมเอ่ย โดนไหมจ๊ะ โดนโดนอีกครับผม3 แต้มไปเลยสิจ๊ะ <laughs> เนี่ยต้องว่าหนุ่มคนนี้ ไม่ใหญ่ ลูกมัน เมียมันเท่ากับได้แล้วเข้ากลางตัวครับผม พี่น้อง กลางตัว หลังสุดท้ายใส่น้อยแต่เนาะ มาวิ่งหมองใส่ หก หลังสุดท้าย เดี๋ยวมาเลี้ยงไปซ้ำไม้โล่งๆครับเอาบ่วงไปใส่ แล้วก็หากลับใส่อีก หลังสุดท้ายอยู่นี่ครับ ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นโอ้ยซื่อๆอยู่ โอ้ย3 แต้มแล้วก็พอใจแล้ว ไม่เอาเยอะ เอาพอได้คั่ว ได้คั่วได้อ้อม ได้บักใหญ่มาตัวหนึ่งก็ คุ้มแล้วล่ะพี่น้อง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ช่วงนี้หมานตะบักแผง เบิดแล้วครับผม แค่นี้แหละ กับดักเข้า หาคือ6หลังนี่แหละ3 แต้มสวยๆเลย ไปสรุปผลงานกัน แก่งๆจักหน่อย ชึบ หนูแม่ลูกอ่อนพร้อมเต้น หนูแม่พร้อมพี่น้อง โอ้ยบักแผงครับผม ใหญ่ได้ครับนี่บ่น้อยได้ครับผม4 ขีด 5 ขีดได้ ลูกมี2รุ่น ตัวนี้ปากขวยเลยครับนี่ ใส่หลังแรกเลยนี่ ดักหลังแรกเลย ใส่พอดีพอดี ตัวนี้ขึ้นหน่อย3ใส่หนู3ใส่ครับแสดงว่ามีหลาย รุ่นนี้สิมีบักหลายเลย3 แต้มครับผม เกินมาตรฐานเขาไม่ต้องห่วง พี่น้องครับ <laughs> คนนี้ไหมเขาว่ากินเลิกคักเตียวด้วยเลย ผมนุ่มสลวยสวยเก๋แต่ฟันเหลืองเป็นข้าวโพด หมอบอกให้ใช้ดาลี่ บ่เสียหมอกันอย่างที่ละ ถือตะมองโคกๆนี่พี่น้อง มองเป็นแปลน บ่ถือครับผมเขาไปใส่ในป่าหญ้าก็ถือ มันมักโคกๆปานใดอะ ไม้น่ะมันโล่ง โล่งต้องเจอบ่วงครับมือแรง มือแรงเอาบ่วงมาเล่นมันเด้อครับไม้เก่ากันละ ไม้ที่ เขายามที่แรกกันละงามๆห้อยขุดไม่ไหมเนาะ บ่เข้ากลับเลยพี่น้อง เดี๋ยวจังไดค่อยลุยกันต่อมือแรง คลิปต่อไปพุ่นละฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจได้พี่น้องครับพุ่นละ ขนเพิ่นนะบักแผงอ่ะ จังตัว <laughs> กูคือเก่า ไป เจอกันคลิปต่อไปครับผม ฝากกดติดตามไว้นำแน่ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ ช่องนี้น้อยคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับผม โอ้โห สวย